ขอสวัสดีกันด้วยนะทุกคน ก็ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบอ่าตุลาคมนะครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็น เกมอื่นก็น่าจะมีกิจกรรมใหญ่ๆมากมายนะ Vindictus ของเราก็มีนะ ใครที่ยังเล่นอยู่ไม่ต้องห่วงนะครับ Vindictus มันยังไม่ปิดง่ายๆแน่นอนนะ ก็ อย่างแรกให้เรามาเช็คซองจดหมายเลยนะ ก็เราก็จะได้แบบพวกตั๋ว welcome นะครับ ตั๋วยินดีต้อนรับแล้วก็ อีเวนต์นะ เครื่องแต่งกาย ซึ่ง มันก็จะมีกิจกรรม ที่ Vindictus เนี่ยทำอยู่นะครับ ก็อันนี้เป็น Hero Pass แล้วก็สามารถเติมได้นะ ก็ถามว่าคุ้มไหม เดี๋ยวผมต้องดูก่อน ถ้ามีแฟชั่นอะยังไงก็คุ้มนะ แต่คุณต้องเล่นนะครับ เกมยุคไหนนั่นเนี่ยต้องกดเลื่อนอย่างนี้ โอ้ก็จะได้ของสุ่มมา ก็ไม่คุ้มแล้วแหละ ก็ มาเรามาดูกันนะครับว่ามีอีเวนต์อะไรบ้างนะ ก็ จะมีอ่า ถ้าเราเล่นนะครับ เล่นทำภารกิจครบเราก็จะได้ของมากมายนะ แล้วก็เกาะ เกราะเกลีย มันจะกระดกลิ้นทำไม อันนี้เป็นของฟรีนะครับที่ผมใส่เลย ยังไม่ได้บวก เต็มที่นะ ยังไม่ได้บวก ยังไม่ได้จูน status เต็มที่นะ ผมก็ใส่เพราะว่าผมใส่เกราะอ่า จะว่าไงดี ใส่เกราะร้อยสิบ เล่นมาตั้งนานนะครับ มันในที่สุดมันก็แจกนะ ก็ผมแนะนำว่าใช้เกราะฟรีแล้วก็ บวกไปดีกว่าเนาะ มันมันน่าจะดีกว่าที่เราไปหาทำเกราะเองนะครับ เพราะว่า ใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะนะ ก็มันก็จะแจกครบเซตเลยอาวุธ ซึ่งอาวุธผมตีแตกไปแล้ว ก็ผมต้องไป ทำการ reforge แล้วก็ไปตีบวกใหม่อีกรอบนะ ก็เลเวลก็จะมี ถึงเลเวลร้อยยี่สิบห้าแล้วนะครับ ก็ ก็มัน มันให้เราทำอะไรบ้างนี่ เช็คอินผมก็ยังไม่ได้เช็คนะ ซึ่งเช็คอินก็จะได้ของนะครับ แล้วก็ ผมยังไม่เห็นกิจกรรมเลยนะ ผมว่าไม่น่ามีกิจกรรมอะไรเลยนะ นอกจากเราแบบกิจกรรมแบบว่า เราเติมนะครับ ถึงจะได้นะ ได้พวกชุด ซึ่งก็ไม่คุ้มอยู่ดีนะครับ เติมเกมนี้นะ ก็เป็นไปได้ก็อย่าอย่าเติมเลยนะ ซึ่งผมก็พิสูจน์แล้วว่าเติมไปก็แบบไม่ได้นะ ก็อันนี้ก็คุ้มนะ เจ้าของพวกเนี้ยเราแลกได้นะครับ เราก็แลกไปเลยเนาะ ผมก็จะแลกอ่า Enchant Score อันนี้ก็ของดีนะเนี่ย ร้อยสิบห้า ผมว่าซื้อแล้วไปบวก น่าจะคุ้มกว่านะ ปึ๊บ ที่จริงก็ควรซื้ออันนี้นะแรงห้านะครับ คือ ผมจะแค่ ผมว่ามันน่าจะกิจกรรมน่าจะยังไม่มานะ เพราะผมไม่เห็นว่าได้อะไรเลยนะ แล้วก็ปกติเซิร์ฟ NA เนี่ยเขาก็จะฟาร์มเนี่ยครับ เนี่ยครับที่เห็นเลยนะ ก็คือฟาร์มได้เงินแน่นอนนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ ซึ่ง drop ของค่อนข้างดีนะครับ นะครับ พวก scroll scroll ที่ยังมีราคาก็ยังมีอยู่นะ แต่ผมคิดว่าก็น่าจะตกราคาตกไปเยอะแล้วครับ พวกบอสร้อยสิบเนี่ย ก็คุณน่าจะต้องไปเล่นบอสพวก เอ่อ บอสร้อยสิบห้าแล้วนะ ซึ่งบอสร้อยสิบห้าราคาก็ยังดีอยู่นะครับ แต่ก็น่าจะเหนื่อยอยู่ดีนะ เพราะว่าบอสร้อยห้า ร้อยยี่สิบ ตบค่อนข้างแรงนะ ตบทีก็กระเด็นเลย mission ไม่มีกิจกรรมเลยนี่นากิจกรรมไม่มีเลย นี่ครับ อ๋อ เราต้องเช็คอินนะ Hero Pass เนี่ยครับ วันหน้าน่าจะมีแบบกิจกรรมมานะ แต่เวลา เวลาที่ผมมามันยังไม่ตรงนะครับ เพราะเวลาของผมมันไม่ได้เป็นเวลา NA นะ มันเป็นเวลาของอีกที่หนึ่งก็ แล้วก็ไม่ใช่เวลาที่ไทยด้วยนะครับ ก็วันที่สิบนี้ก็น่าจะมีกิจกรรมเนาะ ก็อยากให้ทุกคนเตรียมตัวนะครับ อ่า โอ้ ก็โอ้ผมไม่น่าเปิดเลยผมแบบเห็นแบบ ของไม่ได้ผมก็เผลอเปิดนะ ก็จะเอาเป็นอ่า อันนี้ละกัน เอาเป็นแบบว่าชุดอ่า ชุดแฟชั่นนะ ก็ สวัสดีก็น่าจะไม่มีอะไรเยอะเลยนะครับ แล้วผมก็น่าจะต้องไปแล้วแหละ เกมมันก็ไม่น่าจะมีอะไรให้เราทำนะครับ ก็ พยายามลงพวก รีดัมเมอร์นะครับ แล้วก็ลงพวกบอส หนึ่งร้อยสิบห้า ทั้งหมดนะ ถ้าลงไหวก็ลงเลย เนี่ยครับ ลงไปก็ จะได้ของครับ ซึ่ง คุ้มหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็ เนื้อเรื่องใหม่ก็อัปเดตแล้วเนาะก็ บ๊ายบายครับทุกคนก็ มีแค่นี้ครับ มาอัปเดตก็วันที่สิบนี้ก็จะมีกิจกรรมนะ ใครที่ อยากมาเล่นก็มาเล่นได้เลยนะ ส่วนผมไปฟาร์มเกนชินดีกว่านะ <laughs>